คุณลินครับ
เดี๋ยวครูไปก่อนนะอคิณ
ครูครับ ทำไมวันนี้อยู่ดีๆ ครูถึงทำตัวเย็นชาใส่ผมแบบนี้ครับ ครูไม่เห็นเหมือนเมื่อวานเลยอะ
ทำไมเหรออคิณ เมื่อวานครูเป็นยังไงเหรอ
ก็ จะเมื่อวาน หรือสัปดาห์ที่แล้วหรือวันไหน หรือแม้แต่ครั้งแรกที่เราเจอกัน ครูก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ ทำไม ครูทำเหมือนผมเป็นคนแปลกหน้าเลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับครูบอกผมได้นะครับ
ครูว่า ถ้างานที่ผ่านมา เราอาจจะสนิทกันเกินไปนะ จริงๆแบบนี้มันก็ปกติสำหรับครูกับนักเรียนนะ
ก็คือ ครูจะบอกว่า ครูมองผมเป็นแค่นักเรียนคนหนึ่งจริงๆเหรอครับ
ใช่สิอคิณ ไม่ว่าเธอหรือนักเรียนคนไหน ครูก็ต้องดูแล มันเป็นหน้าที่ครู เดี๋ยวครูกลับก่อนนะ ครูยังไม่หายเหนื่อยจากเมื่อวานเลยอะเธอก็รีบกลับบ้านไปพักผ่อนนะ